Hello my students คลิปนี้นะคะจะเป็นการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการใช้ article นะคะ a an ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จัก article กันก่อนเลยนะคะ article หมายถึงคำนำหน้าคำนาม เพื่อบ่งบอกว่ามันมีจำนวนแค่คนเดียว ตัวเดียว อันเดียว มาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกก็คือ A ใช้กับคำนามทั่วไปซึ่งเป็นนามนับได้ เอกพจน์ และไม่ได้เจาะจง ใช้เมื่อเราพูดถึงคำนามนับได้เอกพจน์เป็นครั้งแรก เช่น a pen ปากกาหนึ่งด้าม a book หนังสือหนึ่งเล่ม a man ผู้ชายหนึ่งคน A red pen is on a table. ปากกาสีแดงหนึ่งด้ามอยู่บนโต๊ะ ต่อไปมาดูตัวที่สองนะคะ ก็คือตัว an ใช้กับคำนามทั่วไป เป็นนามนับได้ เอกพจน์ และไม่ได้เจาะจง ใช้เมื่อเราพูดถึงคำนามนับได้เอกพจน์นั้นเป็นครั้งแรก และต้องขึ้นต้นด้วยสระในภาษาอังกฤษ เช่น ตัว A E I O U เช่น an hour หนึ่งชั่วโมง an apple แอปเปิลหนึ่งผล an umbrella ล่มหนึ่งคัน an egg ไข่หนึ่งฟอง Don't forget to do homework. วันหยุดนี้อย่าลืมไปทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ.